Fortuner Leader นะครับไมล์80,000อยู่ตรงหน้าแล้วพี่นะครับใครที่ตามหาอยู่ห้ามพลาดเลยครับ ไมล์หลักหมื่นกับตัว 2.4 ตัว V ตัวท็อปในรุ่นนะครับเป็นตัว Sigma 4 ขับ 4 ด้วยนะครับราคาหายไปเยอะนะเป็นรถปี 2022 นะครับตัว Sigma 4 ผมขายอยู่ที่ 1,080,000 นะครับแต่ป้ายแดงนะเปิดตัวปี 2022 นะครับอยู่ที่ 1,560,000 นะครับราคาหายไปครึ่งล้านเลยนะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับนี่คือ Leader นะครับตัว 2.4 ตัว V Fortuner ที่ใครตามหาสีดำอยู่นะคันนี้เลยนะครับเป็นรถปี 2022 แถมได้ตัวขับ 4 ด้วยนะประหยัดแน่นอนนะครับ150 แรงม้าเครื่องยนต์เป็น VN Turbo นะครับบวกอินเตอร์แล้วเรียบร้อยนะครับชื่อนี้นะครับคุ้นไหม VN Turbo คำนี้หายไปนานนะเพราะว่าในส่วนของ เครื่องยนต์ของเขามันไม่ได้เขียนคำว่า VN Turbo นะเราก็เลยแบบไม่ค่อยได้คุ้นหูกันนะครับแต่ก็ยังใช้ในส่วนของที่เป็นเทอร์โบแล้วก็อินเตอร์ในตัวด้วยนะครับก็ถือว่าสวยนะสำหรับคันนี้ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถซื้อรถกับผมได้ไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศใครอยากได้คันนี้สามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงรอบคันไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีอีกครั้งนะครับวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับแมนเพชรยนต์ในช่อง Fortuner m i X มือ 2 หรือ Fortuner m i X เพชรยนต์นะครับใครที่ตามหารถมือ 2 เกรดดีๆนะครับอยากได้ ติดต่อมานะครับโดยรวมถือว่าโอเคทุกอย่างนะครับออปชั่นถือว่าจัดมาเหนือด้านในเป็นโทนดำครับใครตามหาตัวโทนดำที่เป็น Leader อยู่ปี 2022 คันนี้เลยพี่ นะครับออปชั่นนะครับที่มันได้เพิ่มเติมเข้ามานะครับตัวนี้เป็นรถ PPV อเนกประสงค์นะครับตัว 2.4 ลิตรนะครับเป็นตัวขับ2นะครับรหัสเครื่องเขา 2GD นะครับ FTV นะครับเป็นแบบ4สูบ16 บาร์แบบแถวเรียงนะครับตัวนี้ก็เป็นแบบ VN Turbo มีอินเตอร์ในตัวแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นเกียร์ออโต้6 สปีด นะครับในส่วนของภายในตกแต่งมาถือว่าโอเคถือว่าสวยมาก นะครับเหนือกว่าในส่วนของตัว S ตัว G นะครับตัวนี้จะเป็นตัว V ตัวท็อปในรุ่นนะครับตัวท็อปในรุ่นแล้วกันนะครับถ้าไม่เทียบกับตัวที่เป็นเขาเรียกตัว TRD เนาะสมัยก่อนนะครับหรือตัว GR นะครับจาก Leader มามันก็จะเป็นในส่วนของ Legender นะครับ เพราะว่าในส่วนของ Leader นี่จะเป็นคล้ายๆเหมือนตัวปรับโฉมไม่ได้เชงขึ้นมา นะครับก็ถือว่าสวย 1 คัน นะครับเรามาดูในส่วนของไฟโคมไฟด้านหน้าก่อนแล้วกันนะครับตัวโคมไฟด้านหน้านะครับก็แตกต่างจาก Legender อยู่ นะครับในส่วนของไฟโปรเจคเตอร์ Daytime นะครับตัวโคมไฟเขาจะเป็นเอกลักษณ์เลยใครเห็นก็จะรู้เลยว่าเป็น Leader นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะครับเป็น LED แล้วเรียบร้อยนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ 2 ตำแหน่ง นะครับแล้วก็ในส่วนของกล้อง 360 มีมาให้นะครับตัวนี้ยังไม่มีในส่วนของตัวเรดาร์นะครับตัวเรดาร์จะอยู่ในส่วนของตัว Legender นะครับความแตกต่างมีมาให้นะครับแต่ด้านในจะเป็นในส่วนของแบบโคมแบบลงดำนะครับเป็น bi-beam เหมือนกันที่เป็น LED แบบโปรเจคเตอร์นะครับก็ถือว่าสวยกับระหว่างกันชนนะครับสีสวยเงาเงา พี่นะครับไม่มีอ้านะครับสันเหลี่ยมฝากระโปรงครับคมมาก นี่คือรถสีดำนะครับ ที่ใครตามหาอยู่ต้องไวๆกันหน่อยนะครับ ที่แตกต่างมาจากตัว Legender คือล้อแม็กนะครับล้อแม็กในส่วนของ Leader จะเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับก็ยังเป็นแม็กของตัว V อยู่แต่จะยังเป็นเขาเรียกทรงเดียวกันกับตัว Legender แล้วกัน นะครับแต่ย่อขนาดลงมาเหลือ 18 นิ้ว นะครับรหัสยางของเขาก็ 265/60 R18 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นยางปี 2024 ก็เอาไปใช้งานยาวๆนะครับก็ถือว่าสวยเลยนะครับในส่วนของตัวบันไดอยู่ในสภาพดีนะครับสันเหลี่ยมด้านข้างถือว่าโอเคคันนี้ไม่มีกันสาดให้ใครอยากได้ติดต่อมาเรื่องของแถมไว้ใจผมได้นะครับหรือใครอยากได้ความอุ่นใจ นะครับผมแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ เอาไหมนะครับ2ปี 40,000 โลนะครับแถมปีเดียวมันน้อยไป นะครับเอาไปเลย2ปี 40,000 โลนะครับแต่แถมไปไม่ได้ให้เอาไปใช้นะครับ ให้เอาไปติดตัวไว้เพื่อความอุ่นใจ นะรถที่นี่คัดเกรด A อยู่แล้วนะครับก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มนะครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยพี่ นะครับมอไซค์เฉียวก็ไม่ค่อยมีนะแล้วก็ในส่วนของมือจับเป็นโครเมียมก็ยังคงเอกลักษณ์ตัว V อยู่ นะครับเปิดปิดรถนะครับจากฝั่งประตูคนนั่งข้างแล้วก็คนขับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมขออนุญาตปีนขึ้นด้านบนแล้วกันเนาะมา ในส่วนของด้านบนครับสภาพหลังคานะครับสวยๆใสๆพี่นะครับขาแหลกอยู่ในสภาพดี ตัวรับสัญญาณเสาอากาศแบบคีบฉลามนะครับมีมาให้ นี่เลยนะกระจกของแท้ครับเดินดูให้รอบคันแล้วนะครับตีตาโตโยต้าทั้งหมดนะครับไม่ใช่ว่าแตกแล้วเอาที่ไหนมาใส่นะครับแต่ถ้า มันก็มีนะครับที่ผมเปลี่ยนกระจกด้านหน้า นะครับเพราะว่าในส่วนของเวลามันมีรอยหินกระเด็น นะครับมันร้าวเยอะๆมันแก้ไขมันซ่อมไม่ได้ผมก็ทำการเปลี่ยนให้ แต่บอกเลยว่ากระจกที่ผมเอามาติดตั้งให้นะครับ เป็นกระจกมาตรฐานอยู่แล้ว นะครับเป็นกระจกมาตรฐานอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของดิสหน้าดิสหลังนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ยรอยเป็นฟุตบาทแทบไม่มีแล้วก็ภายในซุ้มล้อนะครับตัวคัสซีไม่มีการตัดต่อเจียใหม่แน่นอนเรื่อง warranty ผมมีให้นะครับลูกค้าไม่ต้องห่วง เรื่อง warranty ผมมีให้ถ้าพบว่ามีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาผมรับซื้อคืน 100% แล้ว warranty จากทางร้านนะครับมีให้แน่นอนทุกอย่างปั๊มประทับอยู่ที่สัญญาซื้อขายทั้งหมดครับ เอกสารมีให้ นะครับแล้วก็ที่สำคัญในส่วนของ บริการหลังการขายนะครับสำหรับตัวผมก็มีให้เหมือนกันใครที่ดูคลิปผมแล้วนะครับก็ฝากกดติดตามแคปรูปหรือส่งมาให้ผมได้เลย นะครับเมื่อกี้ขออภัยนะครับมันไม่ใช่ตัวขับ2นะครับเป็น Leader นะครับเป็นตัว Sigma 4 นะครับ 2.4 Sigma 4 นะครับผมก็ขออภัยด้วยนะเมื่อกี้รีวิวไปเป็นตัวขับ2พูดผิดไป นะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยนะเป็นราคาที่ ถือว่าโอเค นะครับนะถือว่าโอเคเลยนี่ครับตัวปรับขับ4อยู่นี่ นะครับ ราคาเปิดตัวนะครับผมขอเริ่มใหม่แล้วกันนะ <laughs> ผมขอเริ่มใหม่แล้วกันมันเข้ามา2คันนะมันเข้ามา2คันราคาเปิดตัวอยู่1.5 ล้านครับราคาหายไปครึ่งล้านนะครับราคาหายไป500,000นะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยเลย นะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยเลยใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับสำหรับตัวขับ4คันนี้นะครับมาในส่วนของตัวฟอนต์ด้านหลังก่อนนะครับตัวฟอนต์ด้านหลังนะครับจะเป็นสีดำล้วนนะครับจะเหมือน Legender เลยนะครับจะเป็นสีดำล้วนแบบนี้ นะครับแล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์ฉลองครบรอบ60 ปีนะครับจะมีตั้งแต่ปี 2022 มานะครับแต่บางคันก็จะไม่มีนะ ต้องเป็นปี 22.22 นะครับเขาถึงจะได้สติกเกอร์ฉลองครบรอบ 60 ปีแบบนี้มา ก็ดูไว้ได้นะครับว่าเอ้ยทำไมรถปี 21 มีเหมือนกัน นะครับเอ้ยทำไมรถปี 20 มีเหมือนกันนะครับก็ลองดูว่าเป็นสติกเกอร์ปลอมสติกเกอร์แท้นะครับวิธีดูให้ดูปีรถจากตรงนี้ก็ได้ นะครับวิธีสังเกตนะสังเกตง่ายๆนะครับ มานะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับก็ถือว่าสวยเลยพี่ นะครับตัวพรมลูกค้าคนเก่าเขาติดตั้งมาให้เป็นพรมกระดุมเป็นพรมกระดุมนะครับ นี่แบบนี้ เขาติดตั้งมาให้รอบคันแล้วเรียบร้อยนะครับพี่ก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มในส่วนของหลังคาด้านบนนะครับจะเป็นสีเบรดแบบนี้ นะครับนี่คือ Leader นะครับแล้วก็หัวน็อตนี่สวยมาก นะครับสวยทั้งสองฝั่งตัวท่อเฟกเก็บสายไฟไม่มีฉีกขาดนะ แล้วก็ในส่วนของตัวโช้คไฟฟ้านะครับอยู่ในสภาพดีแล้วก็ในส่วนของตัวสันเหลี่ยมถือว่าคมถือว่าครบถือว่าจบเม็ดอาร์คครับสีสวย นี่เลยครับ ใครได้ยังไงคุ้มแน่นอนนะสำหรับคันนี้เพราะว่าเลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะครับเป็นตัว Sigma 4ด้วยนะครับหรือตัวขับ4หรือตัวขับ4นะครับตัวประตูนี้ไม่มีงองแง แล้วก็ด้านในกว้างขวางนะครับใครบอกเขาแบบว่ามันคือรถ PPV นะมันไม่ใช่ SUV นะครับ SUV คือที่เป็นรถเขามันเป็นรถอเนกประสงค์เหมือนกัน นะครับแต่การขึ้นโครงสร้างนะครับมันแตกต่างกัน นะครับโครงสร้างของ PPV คือช่วงล่างมันจะเป็นกระบะ นะครับแล้วก็ในส่วนของ SUV นะครับตามที่เรารู้กันอยู่แล้วนะมันจะเป็นเก๋งนะครับ ก็ถือว่าสวย แล้วก็ที่สำคัญในส่วนของตัวเบาะนะครับมันจะเป็นในส่วนของเบาะโทนเดียว สีโทนเดียวคือดำเลยนะครับมันจะไม่ออก two-tone เหมือน Legender นะครับที่เป็นในส่วนของพวก TRD อย่างเงี้ย ที่เป็นในส่วนของดำตัดแดงนะแต่ตัวนี้จะเป็นดำล้วนนะครับก็ถือว่าออกแบบมาดี นะครับด้านบนก็ถือว่าสวยนะใครได้ไปยังไงคุ้มค่า แน่นอนนะครับแล้วก็มาในส่วนของ นี่ครับ ตัวเบาะคู่หน้า ก็ยังเป็นเบาะปรับไฟฟ้าอยู่ครับแบบคู่หน้า นะครับตัวเบาะนี้ก็ไม่ได้ขาดด้วยตัวนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับก็เป็นแบบ full เลยนะเป็นแบบ full เลยนะครับเพราะว่าเป็นในส่วนของที่มีฟังก์ชันในส่วนของ Paddle Shift ด้านหลังให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ในส่วนของเลขไมล์แสดงที่ 85,000 เท่านั้น นะครับกระจกหน้าต่าง เป็นออโต้ทั้ง 4 บานครับคือข้อดีของ Fortuner กระจกมองข้างไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับมีในส่วนของ Central Lock ให้ตรงนี้หุ้มหนังนะครับหนังอยู่ในสภาพดี นะครับ ถ้าเราเห็นพวกเคยเห็นในส่วนของตัว 2.8 Sigma 4 ก่อนเปลี่ยนโฉมไหมปี 2019 2020 ที่เป็นตัวเบาะส้มตัวหายากตัวนั้นนะครับ ตรงเนี้ยสีมันจะเปลี่ยนนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาเราเท้านะครับเราเท้าแขน นะครับพวกเหงื่อพวกอะไรมันก็จะกัดเนาะ นะครับลูกค้าที่มาซื้อกับผมเขาก็ ดูเหมือนกันนะพี่ทำไมมันคนละสี นะครับเราอยากหุ้มให้ใหม่นะแต่ถ้าเราหุ้มให้ใหม่มันไม่ใช่หนังที่มาจากโรงงานนะครับเราก็ไม่อยากจะหุ้มให้ใหม่แต่เราทำความสะอาดให้ นะครับแล้วก็ในส่วนของระบบสตาร์ทเป็นระบบ Push Start แล้วเรียบร้อยหรือ Energy Start Stop นะครับแล้วก็ในส่วนของกระจกมองหลังเป็นกระจกแบบตัดแสงออโต้แล้วเรียบร้อยหน้าจอใหม่ นะขนาด8นิ้วนะ9นิ้วแล้วกัน นะครับแล้วก็มีในส่วนของ Cruise Control นะครับครบจบเลย นะครับเครื่องเล่นนะ ถือว่าดีมากนะครับเครื่องเล่นเสียงดีมากแต่ผมไม่ขออนุญาตเปิดให้ดูเลยเพราะว่าในส่วนของถ้าผมเปิดให้ดูนะมันจะติดลิขสิทธิ์เพลง <laughs> นะครับแต่เครื่องเล่นดีนะครับ โอ้โหเสียงมอไซค์ นะครับ โอ้โห นะ ก็ไม่อยากจะ ด่าเลยนะ <laughs> โอเคนะครับเมื่อกี้ก็ วัยรุ่นนะครับ ในส่วนของตัว Leader ก็ยังคงให้ในส่วนของกระจกมองข้างที่มีในส่วนของตัว Blind Spot นะครับตัวระบบแจ้งเตือนนะครับรถด้านข้างมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะสำหรับตัว Leader นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับออปชันนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับว่าจะเป็นยังไง มาครับก็มาในส่วนของสภาพของห้องเครื่องยนต์นะครับถึงจะเป็นในส่วนของตัว Sigma 4นะครับหรือตัวขับ4แต่ก็ยังคงแรงม้าไว้ที่150แรงม้านะครับเรื่องประหยัดน้ำมันประหยัดได้แน่นอนเพราะว่ามันไม่ใช่ในส่วนของตัว All Fuel Drive นะครับมันไม่ใช่ตัวขับ4ธรรมชาติมันสามารถเลือกโหมดได้ว่าจะเอาแบบ High Low นะครับ แบบ High หรือแบบ Low ได้ นะครับทั้งปรับ4นะปรับ4 High ปรับ4 Low นะครับได้ทั้ง2ระบบแล้วก็มาปรับ2เรื่องประหยัดน้ำมันนะครับก็ถือว่าประหยัดถ้าเราอยู่ในโหมดของขับ2อยู่ นะครับก็ประมาณนี้เพราะว่าตัวนี้มันเป็นในส่วนของ ตัวไดที่เป็นแบบ control นะครับหรือปรับแบบใช้มือแหละ นะครับแต่เรื่องในส่วนของเวลาเราหมุนปรับปุ๊บมันจะเป็นระบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับก็ตามยุคสมัยนะครับแต่สมัยก่อนมันจะเป็นเกียร์นะเป็นเกียร์ที่2นะที่เราเคยเห็นกันนะครับแต่ในส่วนของเครื่องยนต์ของเขาก็ยังเป็นในส่วนของที่เป็น VN Turbo บวก Inter อยู่ นะครับแต่ที่เรายังไม่ค่อยคุ้นหูนะครับหรือมันหายไปนานนะในส่วนของ VN Turbo นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เขียนขึ้นมานะครับเราก็ไม่ค่อยได้รู้ว่ามันยังคงมีอยู่นะในสำหรับตัว VN Turbo นะครับตัวนี้ก็มีในส่วนของ Inter ในตัวแล้วเรียบร้อย เรื่องน้ำมันเครื่องนะครับไม่มีการเยิ้ม แน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของหัวน็อตนี่สวย สภาพดีเลยพี่ นะครับไม่ว่าจะเป็นเหลี่ยมด้านข้างนะครับถือว่าโอเคตัวกิฟตัวอะไรอยู่ครบนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้เลยแหละ นะครับโดยรวมถือว่าโอเคนะครับแบตเตอรี่เกิน2ปีเปลี่ยนทิ้งทันทีนะครับค่า CCA ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานเปลี่ยนให้นะครับลูกค้าไม่ต้องห่วง เนาะแยกโซล่าอยู่ในสภาพดีหัวน็อตนี่สวยทั้ง2ฝั่ง แผ่นกันความร้อนก็ไม่มีฉีกขาดนะครับก็ประมาณนี้นะ1,080,000ครับ นะครับ1,080,000ราคาเปิดตัวอยู่1.5 ล้านกว่านะครับหายไปครึ่งล้านครับมาอยู่กับผมแล้วเรียบร้อยนะออปชั่นครบๆเลยสำหรับคันนี้ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ต้องการรถไปใช้งานนะครับที่เป็นรถ Fortuner หรือใครที่ยังไม่กดติดตามผมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องพลาดรถใหม่สวยแบบนี้สุดท้ายนี้ครับก่อนลาจากกันผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยจะได้ไม่ต้องพลาดรถใหม่สวยแบบนี้ วันนี้ผมแมนเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ